สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับไอ้ตามบริการประธานฮ่างอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่น้ำตกไหนไม่รู้นะครับ ประธานพามาเที่ยวนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
น้ำตกสำโรงเกียรติ
ใช่ครับน้ำตกสำสำโรงเกียรตินะครับ เราจะเอาบรรยากาศมาเที่ยวมาฝากที่ผมหายไปสี่ห้าวันนี้นะครับ ขับรถครับไม่ว่างครับไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับ เราจะเอาคลิปนี้งานเยอะเราจะเอาคลิปนี้ไปฝากท่านนะครับ
งานเยอะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินดูน้ำตกนะครับ ประธานไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ได้ใหม่เลยกูไปกับอัพใส่แล้ว
บัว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 เอาไว้สิ เราจะไปไหนพี่บาส
นะ
ไปไหนไปไหน
ตอนนี้เรากำลังจะไป ส่งครับ ได้ยินเสียงตกไหมตอนนี้
ขาวนะท่านนะ ขาวมาก
ดูครับดูครับ ตังตังถ่ายรูปให้หน่อย ถ่ายรูปไว้ไหม
นี่นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศสดๆ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะครับ บรรยากาศเย็น ตูนน้ำ นี่ครับ
บัสพอถ่ายไปมึงนี่เลยก็ที่เหลือที่เชื่อเลย
ครับตรงไปเลย สองตัว
ตอนนี้เราจะมาที่น้ำตกนะครับ เป็นน้ำตกสะบงเกียรตินะครับ ผมอยู่ที่บ้านสะบงเกียรตินะครับตำบล บากดองอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษเป็นน้ำตกถือว่าสวยมากๆ และมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับฝาก เอฟ ซี ประธานฮ่างด้วยครับผมใครที่มาเที่ยวคุนหาร
ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาครับผม
ใช่ครับมาได้จับที่น้ำตกสะบงเกียรติครับ
ครับไปไปดู
ไปเลย
ไปดูกันนะครับ
เอาเลยนะ ระวังมือนะ ระวังมือนะ มืออีกด้วย เรียกมีดอกยางเรียบร้อยเลย โอ้ย เย็นมาก เย็นมวก
ว้าว
สวย
เกียดเขาก็จะมาเนาะ เกียดใหม่เนาะมีรถเนาะ แค่ถ่ายเป็นเกียดเขาพอ
อุ๊ยอยากถ่ายรูปตรงนี้
นี่นะครับ ก็มาถึงน้ำตกแล้วนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับดูนะครับ
เยอะจัดการเลย
บรรยากาศครับคุณ สุดยอดสุดยอดตามไลเลย
รู้สึกครับผมรู้สึก
บรรยากาศนะครับ มืดบ่ ทางพี่มันมันมันย้อนแสง
ฟังตั้งแต่รุ่งสว่างเลย
นี่นะครับเบื้องหลังการ ถ่ายงานเสร็จแล้วก็เราก็มาดูน้ำตกกันนะครับ ดูครับ อืม อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัด ศรีสะเกษนะครับ นะครับ โอ้ลืมลืม ลืมว่าลงน้ำพอได้เลย อันนี้ก็บรรยากาศสดๆนะครับ เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปนะครับดูจากประธานฮ่างนะครับ อืมคนเต็มเลยครับคนเต็มเลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากนะครับใครจะมาเที่ยวได้นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากนะครับอันนี้แค่ชิปๆนะครับก่อนเดินทางกลับบ้านนครพนมนะครับ นี่ครับบรรยากาศสุดๆ เอฟ ซี แบบว่ามาขอถ่ายรูปท่านประธานฮ่างนะครับ นี่โอ้น้ำตก แม่โคตรบรรยากาศดีเลย บรรยากาศสดๆ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
เหนื่อยมากแน่นี่ นี่เราก็เอาเบื้องหลังมาฝากนะครับถ่ายงาน ร้อน ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เราก็จะ เอาสำเนียงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ไอ้ตามบริการพาห้านะครับ เพจ YouTube TikTok นะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับ ไอ้ตามบริการพาห้าครับ ช่วย subscribe ฝาก